สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม X MY LITTLE AMARGA คนเดิม ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นักบรรพชีววิทยาได้มีการค้นพบซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ชนิดใหม่ ซึ่งมีประวัติศาสตร์การค้นพบมายาวนานมากกว่า 50 ปี เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปกันเลยนะครับ Khan kuulu mongoliensis ชื่อของมันนั้นมีความหมายว่าเจ้าชายมังกรแห่งมองโกเลีย มันนั้นเป็นไดโนเสาร์ที่นักบรรพชีววิทยาถือว่าเป็นบรรพบุรุษที่ใกล้เคียงที่สุดของ Tyrannosaurus Rex ที่เคยรู้จักกันมา ไดโนเสาร์ชนิดนี้มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 86 ล้านปีก่อนในช่วงยุคครีเทเชียส ซึ่งเก่าแก่กว่า Tyrannosaurus Rex ประมาณ 20 ล้านปี ลักษณะเด่นของขานคูหลู คือ เป็น Tyrannosaur ที่ค่อนข้างเพรียวบาง มีขนาดยาว 4 เมตร และน้ำหนักประมาณ 750 กิโลกรัม ซึ่งเล็กกว่าทีเร็กซ์มาก มันมีเบ้าตากลม ฟันคล้ายใบมีด และขากรรไกรที่ยาว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการเริ่มต้นของลักษณะสำคัญที่ทำให้ Tyrannosaur มีแรงกัดที่ทรงพลังในภายหลัง ซากฟอสซิลของขานคูหลูถูกค้นพบครั้งแรกในทะเลทรายโกบี ทางตะวันออกเฉียงใต้ของมองโกเลีย ตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 1970 แต่ถูกระบุว่าเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์อื่น และถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นานถึง 50 ปี จนกระทั่งนักบรรพชีววิทยาได้ตรวจสอบใหม่ และยืนยันว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน การค้นพบนี้ไม่เพียงแต่เติมช่องว่างในลำดับวิวัฒนาการของ Tyrannosaur แต่ยังบ่งบอกชี้ให้เห็นถึงรูปแบบการอพยพของไดโนเสาร์กลุ่มนี้ โดยเชื่อว่าขานคูหลูหรือสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงได้อพยพจากเอเชียไปยังอเมริกาเหนือผ่านสะพานบกที่เชื่อมไซบีเรียและ阿拉สกาในอดีต ซึ่งนำไปสู่การวิวัฒนาการของ Tyrannosaur หลากหลายสายพันธุ์ในอเมริกาเหนือ รวมถึงทีเร็กซ์ที่เรารู้จักกันดี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของ Khan Kulu ซึ่งถ้าคลิปนี้เนี่ยสั้นไปหรือว่าภาพประกอบน้อยไป ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้เพิ่งถูกยืนยันแน่ชัดเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่เป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หวังว่าพวกเราจะเจอกันใหม่ในเร็วๆนี้ สวัสดีครับ